เรียกฉันว่ากัปตันแล้ว ก็ต้องเชื่อใจฉัน ฉันนี่แหละกัปตันของเธอ ผู้ที่มุ่งสู่ทะเลสีดำน่ะ ไม่บ้าก็กล้าสุดๆไปเลยละ
วันนี้เราจะมารีวิวลุงคาเวียร์สุดหล่อสุดเท่ใจเกเรตัวนี้กันนะครับ ระดับ epic สายระเบิดกองกลาง อันนี้ผมก็สุ่มตู้ rate ไปนะครับ จัดไปเต็มๆ 200,000 เพชร ได้มา 3 ดาวปลุกพลัง จริงๆ เศษพอจะอัพ 4 ดาวนะครับ แต่ชิ้นส่วนจิตวิญญาณระดับ epic ดันหมดซะก่อน อันนี้ก็คือกดไปเยอะมากนะครับ กะว่าจะได้ตัว Black Pearl มาบ้างนะครับ ไม่ได้เลยสักตัวนะครับ โอเค มาดูกันต่อ status ของลุงคาเวียนะครับ ก็คืออยู่ในหมวดสาย damage นะครับ จะมีค่าพลังชีวิตที่อยู่ในระดับต่ำสุด มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับ แล้วก็พลังป้องกันระดับปานกลาง มาดูกันที่ skill นะครับ เป็น skill ตอร์ปิโด Black Shark cool time 15 วินาที จะยิงตอร์ปิโดออกไป 3 ลูกนะครับ ใส่ศัตรู แล้วก็จะมี buff ในการต้านทาน debuff นะครับ เพิ่มขึ้นให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด โดยจะเล็งเป้าหมายไปที่ศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำสุดนะครับ โดยจะเล็งไปที่คุกกี้ก่อน ถ้าเกิดมี summon มันจะไม่เล็งไปที่ summon นะ หลังจากนั้นตอร์ปิโดที่ยิงไป 3 เป้าหมายนะครับ จะระเบิดออกสร้างความเสียหายรอบๆ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น debuff ลดพลังป้องกันด้วยนะครับ คุกกี้กัปตันคาเวียจะมีภูมิต้านทานต่อความหวาดกลัวนะครับ อันนี้เป็น debuff ใหม่นะ debuff ชื่อว่าหวาดกลัวจะอยู่ในคุกกี้ที่ชื่อว่า Black Pearl นะครับ แล้วก็ขณะใช้ skill จะต้านทานเอฟเฟกต์การรบกวนการใช้ skill นะครับ ก็คือการขาด skill ทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูที่เอฟเฟกต์ที่เป็น debuff ของหวาดกลัวก่อนนะครับ นี้ผมก็ยังไม่ได้ตัวนะ แต่ว่าไปอ่านความสามารถของที่เป็น debuff หวาดกลัวกันนิดนึง debuff หวาดกลัวนะครับของตัว Black Pearl นะจะทำงานแบบนี้ ตรงนี้ ความหวาดกลัวแห่งทะเลลึกนะครับ จะมีระยะเวลา 15 วินาทีนะ จะลดความเร็วโจมตี 20% ลดความเร็วเคลื่อนที่ 20% แล้วก็ลดพลังโจมตี 14.5%
ถ้าเรียกฉันว่ากัปตันแล้ว ก็ต้องเชื่อใจฉัน
โดยคาเวียนะครับจะต้านทานเอฟเฟกต์นี้ทั้งหมด โอเค ทีนี้มาดูค่าพลังนะครับของ skill กัน ตัวที่เป็นต้านทาน debuff นะครับหรือลด debuff นะแบบเดียวกับพาเฟ่นะครับจะต้านทานอยู่ที่ 20% นะครับนาน 7 วินาทีให้กับทั้งทีม ต่อมาในส่วนของความเสียหายเป้าหมายทอร์ปิโดนะ ถ้าเป็นกรณีสู้กับคุกกี้นะ 1 นัดที่โจมตีไปจะ damage อยู่ที่ 608.3% แต่ถ้าเป็นอื่นๆนะครับ หรือก็คือในด่านทั่วไปกับบอส จะเป็นความเสียหายที่น้อยลงมาหน่อยนะครับ คือ 243.3% หลังจากนั้นนะครับ ตอร์ปิโดที่ยิงไปนะ3เป้าหมาย3เป้าหมายนี่คือจะยิงพร้อมกันนะครับไม่ใช่ยิงซ้ำตัวเดิมเมื่อยิงไปแล้วมันจะระเบิดออกเป็นความเสียหายบริเวณนะครับระยะไม่กว้างมากนะความเสียหายที่เป็นบริเวณนั้นจะอยู่ที่ 195.7% นะครับ และตรงนี้นะครับมีความสำคัญก็คือความเสียหายเพิ่มเติมของสมุนในบริเวณตอร์ปิโดจะแรงกว่ามากก็คือ 345.7% ตัวนี้ความหมายคือ ถ้าเกิดระเบิดออกแล้วไปโดนสมุนนะครับสมุนในที่นี้ก็คือ summon นั่นเองนะตัวที่เป็น summon จะได้รับ damage ที่แรงกว่าเพราะฉะนั้นถ้าอ่านความสามารถตรงนี้ เบื้องต้นนะครับคาเวียถือเป็นตัวสังหาร พวกที่เป็นตัว summon ทั้งหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดกรณีเจอพวกที่เป็นบอสที่เสกลูกได้ ก็คือบอสชาเอมเป็นต้นนะมันจะสร้างความเสียหายที่รุนแรงมากนั่นเอง แล้วก็มาตรงนี้อันนี้ไฮไลท์เลยนะครับ ตอร์ปิโดที่ยิงไป3ลูกนะครับเฉพาะเป้าหมายที่โดนนะจะลดพลังป้องกันอยู่ที่ 42.0% นะครับเป็นเวลา8วิซ้อนทับสูงสุด1ครั้ง1อันหมายความว่าก็คือ stack ได้แค่ครั้งเดียวถ้าเกิดยิงซ้ำก็จะได้แค่สูงสุด 42% นี่นะครับ ถ้าเกิดดูสเกลพลังตรงที่ลดพลังป้องกัน 42% นะสูงกว่าดาร์คช็อกโก้ที่ลดพลังป้องกันแค่ 20% เองนะครับฉะนั้นดาร์คช็อกโก้เตรียมตกงานได้เลยนะครับ แล้วก็ระยะเวลา8วินะถ้า8วินาทีเนี่ย มาดูกันในส่วนของท็อปปิ้งต่อนะครับ ท็อปปิ้งเบื้องต้นนะผมแนะนำอาจจะเป็นตัวโจมตีก็ได้นะครับเพราะว่าตัวมันเองถือว่าเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างจะจัดจ้านมากนะครับ หรืออีกอันหนึ่ง way นึงนะครับถ้าเกิดต้องการจะใช้ตัวที่เป็น debuff ลดป้องกัน 42% อ่ะ8วินาทีให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคือวนรอบทุกครั้งคือพอครบ8วิยิงไปครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือถ้าเกิดวนมาอยู่ที่ประมาณ7วินาทีนะครับการยิงรอบที่2จะไปโดน ก็คือได้รับ debuff ป้องกัน 42% พอดีทำให้ยิงนัดต่อไปแรงขึ้นและก็ ตัว debuff ก็จะไปซ้อนทับทำให้การยิงครั้งถัดไปก็จะยิงแรงขึ้นเรื่อยๆเป็นประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำเป็น cool time ในเบื้องต้นก่อนนะครับในการทดสอบ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบในโหมดต่างๆนะแต่ว่าผมบอกไว้ก่อนว่าการรีวิวจากนี้ไปนะครับผมจะ อธิบาย skill อย่างเงี้ยแล้วก็จะไปทดสอบให้ดูคร่าวๆนะครับแต่จะไม่จัดทีมที่ดีที่สุดก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าในวันแรกอ่ะ ยังไม่สามารถตกผลึกได้ว่ามันเหมาะกับทีมไหนนะครับก็จะให้ดูภาพรวมแบบในทุกๆโหมดก่อนนะครับเริ่มจาก arena กันก่อนเลย อันนี้ผมจะมาทดสอบประสิทธิภาพของตัวคาเวียนะทั้งในแง่ damage แล้วก็การใช้ debuff ลดป้องกันนะครับว่ารุนแรงแค่ไหนก็เลยจะใช้มันตัวเป็นตัวเดี่ยวเลยนะครับแล้วก็อีก4ตัวใส่มาเป็นตัว heal ทั้งหมดนะเพื่อให้ยื้อให้นานๆจะได้ดู damage ประสิทธิภาพของ debuff ว่าดีแค่ไหน
แสงจะส่องสว่างนำทางไปสู่ชัยชนะ แสงสว่างนำทาง
เริ่มขบวนพาเหรด
แสงสว่าง แสงสว่างแสงสว่างจงนำทาง แสงจางดับลงแล้ว แสงสว่างจงนำทางแห่งท้องทะเล แสงสว่างจงนำทาง
ไกลได้เท่านี้จริง
ชนะแล้ว
นี่ก็คือ damage ที่ทำได้ทั้งหมดนะครับ ถือว่าจัดจ้านมากตามที่บอกเลยนะ เพราะมันมีทั้ง damage ที่เป็นตัว 3 ตัวที่เป็นเป้าหมายตอร์ปิโดค่อนข้างแรงมากอยู่แล้ว หลังจากนั้นการกระจาย damage ก็จะยิ่งแรง และถ้าเกิดเจอกับทีมที่มี summon ก็จะยิ่งแรงเข้าไปอีกนะครับ บวกกับ debuff ตัวที่เป็นลดป้องกันนะ นี่คือ ค่อนข้างจะโหดมากนะ แต่ว่ารอวิจัยทีมที่เหมาะกับมันจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบกับตัวศัตรูระดับบอสนะครับ ที่อยู่ในด่านปกตินะ 14-30
แสงสว่าง แสงสว่าง <laughs> ตะเกียงของฉันไฟไม่ดับจริงๆด้วย
ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่า damage ก็กับบอสหรือแม้กระทั่งศัตรูทั่วไปนะ ก็โหดประมาณนี้เลยที่ผมเอาตัวที่น้องแกะมาใส่ด้วยนะ เพื่อเปรียบเทียบตัว damage กันว่าห่างกันพอประมาณนึงเลยอ่ะ ต่อไปจะมาทดสอบกันที่บอสมังกรกันบ้างนะครับ ที่เลเวลไม่ต้องสูงมากก่อนนะเพื่อทดสอบประสิทธิภาพ นี่ก็คือ damage ที่ทำต่อบอสมังกรนะครับ ก็ค่อนข้างสูงมาก แล้วก็หลักๆ คือมันมี debuff ในการลดป้องกัน เช่นเดียวกับ Dark Choco นั่นเอง อีกอย่างก็คือความสามารถ skill นะครับของตัวที่เป็น ยิงตอร์ปิโดนะ ตอร์ปิโดที่ออกมาไม่นับเป็น damage จากตัวมันนะทำให้ damage ตอร์ปิโดจาก skill นั้นไม่ถูกสะท้อนจากมังกร แต่ว่าตัวมันเองที่ยิงปกติเป็นยิงด้วยปืนนะครับ ยังถือว่าถูกสะท้อนได้อยู่ และมาทดสอบกันต่อที่บอสชาเอมนะครับ ขอบอกเลยว่าด้วยความสามารถที่เป็น debuff ลดป้องกันของมันนะไม่สามารถตีบอสเทวทูตได้เพราะจะติด stack ที่เป็น debuff ทำให้สะท้อนตายนั่นเอง เดี๋ยวมาดู ไฮไลท์กันนะครับสำหรับตัวที่เป็นคาเวียร์แล้วก็มาตีบอสชาเอมนะครับ ผมเคยบอกอธิบายไปเมื่อกี้แล้วนะว่า skill มันจะกระจาย damage ก่อต่อตัวที่เป็น summon อ่ะลูก summon อ่ะได้ค่อนข้างจะรุนแรงกว่าปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหมครับ ตามที่ผมบอก damage จัดจ้านมากต่อตัวที่เป็นลูกชะเอมนะ
อะไรน่ากลัวไปกว่าสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจมานานแรมปี
การทดสอบเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับ ใช้เป็นตัวที่เป็น topping cool time ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเห็นว่า damage ที่ได้ออกมา อาจจะเกิดจากการวน loop ของตัวที่เป็น debuff ป้องกันพอดี จากทุกโหมดนะครับ ก็จะเห็นว่ามีแนวโน้มมากๆเลยนะครับ ที่จะติด meta arena ติด meta ตีบอสมังกรกิวแล้วก็ตี meta บอสชาเอม รวมทั้งในการลุยด่านตีบอสน่าจะเกือบทุกอย่างเลยนะครับ ก็โดยสรุปเลยนะครับ ตัวนี้เก่ง นั่นแหละครับ ส่วนคะแนนความน่าปั้นนะครับสำหรับผมให้คะแนนตัวนี้นะครับ เนื่องจากมันเป็นสาย damage แล้วก็ความสามารถโหดขนาดนี้ ออกมาแล้วเลยว่าถ้าเกิดมีทรัพยากรเพชรพอที่จะเปิดนะ 3 ดาวปลุกพลังขั้นต่ำเลย ถ้าได้ 4 ดาวปลุกพลังยิ่งดีนะครับ จัดเต็ม 5 ดาวปลุกพลังไปเลยก็ยังได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวลุงคาเวียร์ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ